เชื่อกูยัง เอาละครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย แวะซื้อผักนะครับ เรียบ
ตะไคร้ใบมะกรูดมีให้อย่างนี้
สวัสดีครับนานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้กับผมนะครับช่องยับเยินฟิชชิ่งนะครับมาออกหมายธรรมชาตินะครับเป็นแพท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอันนี้คือแพของพี่รอนนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0822258358 นะครับ ผมมากัน2 วัน 1 คืนครับ มากับนาด้องนะครับนี่ครับนาด้อง สายปลากะมังครับครับนี่ครับเริ่ม แพที่นี่ถือว่าดีมากนะ คิดค่าบริการคนละ200 บาทนะครับต่อ1คืนครับต่อ1คนนะครับ นี่มาดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับนี่ครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8 โมงเช้าผมไม่ได้ตีเบ็ดนะครับ พอดีหลงครับไม่ได้มานานครับ แต่ว่าผมพาไปดูแพครับ บรรยากาศหน้าแพจะประมาณนี้ครับ หน้าตีก็เขาจะเตรียมสแตนให้ครับสแตนตกปลาไม่ให้เห็นไหมครับ พร้อมตีได้เลยครับ ดีมากครับแพพี่รอนครับแนะนำเลยครับ นี่ครับ มีที่นอนให้มีเสื่อให้นะครับ นี่ครับ มีน้ำให้หนึ่งถังนะครับมีกระติกน้ำแข็งให้ด้วย ก็มีเตาถ่านให้ด้วยนะครับที่สำคัญมีเตาแก๊สด้วยเห็นไหมครับ เครื่องใช้ในครัวครบเลยครับ มีสำคัญนี่ครับมีถังนี้ด้วยนะครับผมไม่รู้ครับผมเตรียมมาก็ ของผมแค่ลังโฟมเองครับ ก็ เดี๋ยวขอเตรียมของสักครู่นะครับโอเคครับ วันนี้เหยื่อที่ใช้นี่ครับเป็ดนี่นะครับนะ เหยื่อตกปลานะครับลำบ่มยับเยินนะครับ นี่ครับปลารวมนะครับก็ฝากด้วยนะครับนะ1-3 กิโลนะครับฝากด้วยครับ โอเคครับ
เอาอะปลาโอ๊ต อยู่แล้ว ได้มา ปลา ได้
น้าตีมกิ้งครับ ไม่รู้ว่าปลาหรือว่าเหยื่อตอนนี้ครับ
ปลา มีตัว
นี่ครับ น้าครับ นี่ครับตีเมื่อกี้ก็เอาเลยครับแต้มแรก
โ
นี่ครับ นะครับ ตีไปใต้แพครับขันน้อยครับ ตีก็เอาเลยโอ้โห
อยู่ข้างล่างนี่เอง
อยู่ครับ อยู่ครับโอ้อยู่
อยู่ข้างล่างนี่เอง
อยู่ล่างเอง
นี
ไอ้ครับนะโอ้ย
่
นี่ครับ ของเหลือหรอวะ นี่ครับนานะสองตัวติดเลยไหมครับโอ้ใกล้ใกล้ใกล้
นะครับ
นี่ครับไซส์สวยเลยครับ
แต่คันนี้เหยื่อยังไม่แตกเลยฮะ
นี่ครับ โอเคครับ น้องๆถือสองคันเลยขอถ่ายด้วยนะ
สู้ครับสู้ครับแม่
ง่ายเลยวะเนี่ย
ว่าแล้วเขาทำไมเขาเบ็ดมาคันเดียวกัน
นี่ครับนะเช้านี้เดือดมากครับ นี่ครับ ตะโกกครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ โอเคครับ นี่ครับนานะเก็บเบ็ดมาทุกคันเลยครับ โดยโดล่อมันลุมกัดหางกัดหัวกัดเนี่ยไม่เหลือเลยเห็นไหมครับตายไม่ตายเลยเห็นไหมครับ ไอโดกวนแล้วครับ ไปครับ โอ้ยเชื่อแล้วอยู่ นับเลยนับเลย อยู่ เอา อยู่ปะ เกือบโดนน้ำไอ้เหี้ยอยู่ นี่ครับนาด้องจัดรัวๆเดียวครับตอนนี้ นี่ครับเงี้ยอยู่ไหมครับนาด้อง
ครับอยู่ครับ
ปลาอะไรครับ ไปตัวชื่อเดิมครับ
ปากกาปากกา
ปากกาครับทำไมกาหมุนติ้วเลยครับ
ปากกาครับ
โอ้นี่ครับนานะกินรัวๆตอนนี้ครับ ปันเหยื่อไม่ทันครับโอ้โห นี่ครับเหยื่ออยู่เลยครับดูครับ สองแต้มครับสวยๆครับ นี่
ไปเกา
อยู่ครับนะ นี่ครับไอ้เมื่อกี้ครับก็เอาเลยครับดูครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับ โอเคครับ
เงียบเหงาอยู่พักนึงนะครับตอนนี้ก็เริ่มเข้าแล้วครับกำลังไซส์โอ้น่าใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ
โอเคครับนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เที่ยงวันแล้วครับก็ ปลาก็เริ่มห่างตัวแล้วเมื่อเช้านี่โอ้โหถือว่ากิน จัดมากครับ ตอนนี้พอเที่ยงปุ๊บแดดเริ่มออกครับ ก็อะไรครับรอดูต่อครับ เลยครับ บอกแล้ว เชื่อกูยังไง
ป๋าเชี่ยเลยวะ
ฮะ ตกอีกไอ้เหี้ย จะวิ่งขาดไอ้เหี้ย เดี๋ยว โอเคครับนะโหเมื่อกี้เบ็ดเกือบลงน้ำนะครับ กินใต้แพครับนี่ครับยี่สกครับโห ใสสวยเลยครับนะ เมื่อกี้จะมาเจอที่นี่ครับ โหกินเมื่อกี้คันเล็กครับหย่อนมาแค่ใต้แพ มันล่อนี่ครับเบ็ดคันน้อยครับ โอ้ไซส์สวยครับน่าจะเกือบ2 โลครับโอเคครับ เอาทางมาดิ ฝากด้วยครับนะนี่ครับ หลำบมจับเยินครับ เขียนลูกปลาครับโอเคครับ นี่ครับนะ ก็ว่าปลาหายไปไหนครับนี่ครับ ขาดครับ ก็ว่าปลามันเหลือแค่นี้ แต่เช้าครับ นี่ครับขาดรูเลยไหมครับ โอเคครับ ไอ้เหี้ย เย็น สวยอยู่ ที่โยนเมื่อกี้ นี่ครับ นี่ครับนะ เมื่อกี้แค่ปั้นเหยื่อกำไปโยนก็เอาเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเหยื่อเด็ดครับ แค่หย่อนน้ำก็กินเลยครับฝากครับลำบมยับเยินครับ สวยๆเลยครับโอเคครับ นี่ครับนะ ตะโกกที่นี่ครับใช้สวยๆเลยครับ เต็มไม้เต็มมือครับนี่ครับ โอเคครับ โอเคครับผมนะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 3 4 โมงเย็นนะครับ ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับตอนนี้กดไปประมาณ30กว่าตัวแล้วครับ ก็เห็นไกลๆเนี่ยฝนเริ่มมาแล้วครับนี่ครับ เมฆครึ้มมาเลยครับก็ เดี๋ยวเราก็จะสิงอยู่ในนี้นะครับ เพราะเนี่ยครับ เห็นไหมครับนามืดตึบมาเลยครับ โหน่ากลัวมากครับ แต่แพนี้ถือว่าดีมากนะครับน่าจะเอาอยู่ครับสบายๆครับนี่มีไฟให้ด้วยครับเห็นไหมครับ คืนนี้น่าสว่างอยู่ครับก็ โอเคครับ มาว่ะ นั่นนั่นนั่น อยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
มาเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ โอ้โหขึ้นมาเลยโอ้โห ปลาทูครับปลาทู นี่ปลาทูครับเห็นไหมครับ ยอดครับยอดยอด
โอ้ ขันกูเลยครับ
ยอดยอดดูคันครับดูปลาครับ
แล้วกูจะรอดไหมเนี่ยมึงตีไปด้วยเนี่ย
นั่นครับ โยไล่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ยเห็นเลย เหี้ย ไปครับมาครับ
เห็นตัวมันโอ๊ต
โอ้ยนี่ครับนะ
โอ้ตะเพียน
ดูครับดูไซส์ครับโอ้โหเกือบโลครับนะตัวนี้ โอ้โหใหญ่มากครับ โอเคครับ ลอง พักก่อนโอเคครับนะยามเย็นครับนี่ครับเปลี่ยนตัวนี้ครับ ไซส์เกือบโลเลยครับไม่ได้หาง่ายนะครับ เขื่อนแพครับแพท่าปลากระดิกครับ ฝากด้วยนะครับเรือหลำบมยับเยินครับ กินทุกหมายครับโอเคครับ ตัวนี้ขวา ดูแล้ว เอาเรือมันต่างกัน นี่ครับพี่นี่ครับนะช่วงเย็น เจ้าของแพเอาไฟมาให้ครับ บริการสุดยอดครับแพนี้ นี่ครับ มีครบนะครับ เครื่องใช้ในครัวครับ ใส่ไม่ใช้ครับ เดี๋ยว ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โห อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย มาเลยครับมาเลยครับ เอาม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 า
เดี๋ยวกูยกหัวมา
เอามาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
มองไม่เห็นหรอไม่เห็นวะ
นี่ยอมแล้ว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 
กูเอาไงพี่ ปับเลย นี่ครับนะไอ้กาครับ น้อง
เอาชื่อวิ่ง
นี่ไอ้กาก็มาไอ้กาจริง เฮ้ย จับมือดิ นี่ต้องแล้วโอเคครับนะเมื่อกี้โอ้โห ผมกำลังตีเหยื่อครับอีกคันนึงกินครับ นาดองจัดหมานี่ครับนี่ครับกาครับ ขาดำก็มาครับวันนี้โอ้โหถือว่าครบเลยวันนี้ครับมียี่สก ตะโกกตะเพียน ตะสือ หางแดง ล่าสุดกาดำนะครับนะเดี๋ยวขาดนวลจันทร์กับสวายครับเดี๋ยวขอรอติดตามต่อไปนะครับ ฝากด้วยนะครับนะ ปลากินครับปล่อยครับ
ยอดเลย
นี่ครับนะฝากเลยครับเหยื่อตกปลาลำบมยับเยินโอ้เดี๋ยวปลากินครับไปครับ
หนักไหมโอ๊ตหนักไหม
บอกนี่ครับ นี่ครับนะ โอ้กำลังจะบอกเหยื่อเลยครับ เอางี้ครับนี่ครับสารครับลำบมยับเยินครับ ต้องไปกา
ไปเดิมนี่ เดิม
นี่ครับนะ ปลาทูครับ ยามเย็นครับโอเคครับ ลำบมยับเยิน รัวครับ ตอนยามเย็นครับ ลำบมยับเยิน โอ้นะครับของผม4คันครับ กินทุกคันเลยครับ นี่ครับไปกันมาเนี่ยครับ ไม่ทันคนเดียวครับวุ่นวายเลยครับ ต่อเลยนะครับลำบ่มยับเยินเหยื่อไม่แตกปลาติดแล้วครับ โอเคครับนะตกปลาทุกท่านครับตอนนี้เป็นประมาณ จะ1 ทุ่มแล้วนะครับก็พอดีอาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะปิดกล้องก่อนนะครับเดี๋ยว กลางคืนเนี่ยมันถ่ายยากมืดครับแต่ว่าถ้าเกิดได้ปลาอะไรที่ตัวใหญ่เนี่ยผมถ่ายให้ดูนะครับอาจจะไม่เห็นตอนช็อตที่ได้ปลาอาจจะเป็นตอนที่ได้ปลาแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเริ่มเก็บเบ็ดเหลือแค่สัก 2-3 คันพอแล้ว ก็ทำอะไรกินกันนะครับก็ นี่ครับตอนนี้เชฟด้องก็เริ่ม ทำครัวแล้วครับนี่พาไปดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เชฟด้องครับคนหัวครัวครับ นี่ครับ
ข้าวครับผม
ทำอะไรครับเนี่ยหุงข้าวครับ
หุงข้าวแบบ
อันนี้คือช่วงทำอาหารนะครับ
โบราณนะครับ
นี่ครับ
ไม่มีไฟ เรามีแก๊สก็ยังดีครับ
นี่ครับส่วนผมก็เดี๋ยวจะไป ก่อไฟข้างหน้านะครับแต่ที่แพนี้ดีมากนะครับมีแบตให้เลยครับเห็นไหมครับ นี่ของแพไม่ของผมนะครับโอ้โหยอดเลยครับใจดีมากครับ มีให้อีกหนึ่งดวงครับ ส่วนไฟนี่รอบแพเลยครับผมไม่ต้องเตรียมมาเลยครับนี่ครับ 1 2โซลาร์เซลล์3ครัว4 5 5ดวงครับ ก็ถือว่าแพนี้โอเคเลยครับ แพดีต้องบอกต่อครับ นี่ครับ เบอร์โทรครับนะ จัดไปครับตามนี้ครับ วิลอนแพตกปลาครับ ดีจริงครับแนะนำครับ โอเคครับ นี่ครับ ไก่ย่างครับ โอ้โหสวยครับ นี่ครับโอ้โหเชฟด้องครับ นี่ครับนะ กลางคืนก็เอานะครับตะโกกนะครับใสสวยเลยครับ เต็มปากครับ โอเคครับ ครับนะ ไม่รู้ปลาเลยครับใส่มือเลยครับ นี่ครับนะโอ้โห มา2ตัวติดเลยครับ ฝูงเข้าฝูงเข้าครับ โอเคครับ นี่ครับนะผลงานปลาเมื่อวานนะครับที่ได้มา ก็เดี๋ยวจะเอาปลาที่ตก ใส่ถุงแช่ฟิตนะครับ มันไม่ค่อยดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันเดียวนะครับ ฝากนะครับลำบมยับเยินครับ